เอาล่ะวันนี้นะครับผมต้อง
ค่ะ
ต้องแนะนำนิดนึงนะคะว่าวันนี้เนี่ย One Two Three Soul ทั้งทีอยากให้คอนเสิร์ตดูมีอะไร
ดูมีอะไร
ซึ่งเธอสามคนนี้เอาคำว่าอะไรมาฝากเวทีนะฮะ นะครับผม
แล้วมันคืออะไร
<laughs> คือดูดูมีอะไรขึ้นมาทันทีนะฮะ
อ๋อนึกว่าสามคนนี้อะไร
ไม่ใช่
กำลังคิดอยู่
เออนะคำว่าอะไรเหมือนกันแต่พูดด้วยน้ำเสียงที่ต่างกัน
เออใช่
ถูกอ่ะอ่ะไหนๆก็อยากรู้ว่ามาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีกันก่อนไหมไม่สวัสดีเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พริ้ง วี หนึ่ง หนิม วี เก้า แนน วีเจ็ด
ค่ะ
มา
ค่ะ
ครบทีมพูดอะไรสักเล็กน้อยครับผม พี่พิงค์บอกเล็กน้อยไม่เป็นแล้วล่ะนะเดี๋ยวก่อน
ไม่คือตอนนี้นะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่ามาอะไร
เออ
จริงๆนี่นี่เป็นอีสานนะคะคือโดนย้ายภาคมาเลยตอนแรกเนี่ย
<laughs> คือความจริงเป็นคนเหนือ
ตั้งใจจะเป็น เป็นคนเหนือแต่เพื่อนน้องนัทนี่ย้ายภาคมาเลยขนกระติบและขนดอกไม้ละล่าลูลูมาเบา
ค่ะ
เออ
เบา
คือความจริงแล้วเนี่ยพี่พิงค์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่เบามาก
ใช่ใช่
ธรรมดาเนี่ยจะเบาทำอะไรเบาๆเสมอเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรหนักๆทีนี้จะรู้สึกลำบากใจ
ตลอด
มากแล้ววันนี้ก็เลยรู้สึกคือลำบากใจได้เพื่อผมเลยทีเดียวเชียว
คือเนี่ยเนี่ยคือคือเมื่อเช้าที่เราคุยบีบีกันจำได้ว่า
โอ้โห อ่า
Natthew บอกว่าบีบีมาถามหนิมว่าพี่หนิมมีผ้าขาวม้าไหม ผ้าขาวม้าจะมีได้ยังไงหนิมก็เลยบอกว่าเฮ้ยถามพิงดีว่ามันมีหรือเปล่า
เออ
ก็เลยโทรไปถามพิงใช่ไหม
เราเป็นคนของทุกคนไง
อ่า
ใช่พิงบอกว่าพิงบอกว่าอะไร
อยากได้เขา
พี่บอกว่าอ่ะ
ออกออกมาแล้วอ่ะออกมาแล้วอ่ะแต่มี
คือความจริงแล้วเนี่ย
มี มีทุกอย่างค่ะคนนี้
คือคือออกจากบ้านมาแล้วคือถ้าเกิดยังอยู่บ้านเนี่ยก็มีหยิบมาให้ได้
ใช่ก็มีให้ได้
เดี๋ยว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 แนนกลับบ้านไปแล้วเหรอ
เอาแน่ล่ะ
ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ยังอยู่
แนนนี่เคยมาเป็นเกสนะแล้วรอบหนึ่งนะใน
อ๋อเห
ค่ะ
คอนเดี่ยวนะครับผมใช่แล้วอันแนนพูดเลยสักเล็กน้อยนิดหน่อย
รอคะ
ก็วันนี้มาในภาค
พูดให้รู้เรื่อง
ภาค ก็วันนี้มาในภาคใต้นะคะ ก็สวัสดีเป็นภาษาใต้นะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะ น่ารักน่าเอ็นดูอ่ะไหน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 ก็ไหนไหนสวัสดีเป็นภาษาเหนือสิครับ
สวัสดีจ้า
ไม่ได้อยู่ภาคอีสานซะด้วยเอางี้
ได้เพื่อนนัดทำได้
อ่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีนะคะเด้อ
เออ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 วันนี้แล้วเนี่ยยังไงแล้วเนี่ยอยากที่จะขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณเลยเหรอขอบคุณนะครับทั้งสามคนขอให้อ่าเรียกอ่าบุญบารมีที่มาช่วย
ค่ะ ค่ะ
Natthew ในวันนี้นะฮะขอให้จงดลบันดาลให้ทั้งสามคนมีความสุขพบโอ๊ยเยอะไปแล้วนั่นแหละครับก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทั้งสามท่านด้วย
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับผม
ขอบคุณแฟนคลับวันทูโซทุกคนด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
อ่า ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวอีกสามคนไปพักก่อนเดี๋ยวนัด
ได้
อ้าวให้มาแค่นี้เหรอ
ขอพูด
แต่งตัวนานมากเลยนะ
<laughs>
นี่มาตั้งแต่บ่ายสองแล้วนะ
อ่ะนัดนัดให้เขา
โอ๊ยตาย
คือแบบมาร้องเหมือนสามประโยคอะแล้วให้กลับแล้วอะ
เอ้ยอ่าถ้าให้ซีเลยเอาป่ะทำท่าขี้จุ๊บสวยๆให้คนดูด้วย
ทำไม เออก็ยังชั่วหน่อย
อ่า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 หนึ่งสองสาม
จูเบ
อ่ะ
จู
อ่ะอ่ะขี้จุ๊บตาลาลา
จูเบ
แน่นอน
พอใจละพอใจละพอใจ
อยากต้องการซีนอีกไหมครับต้องการขยับมาตรงไฟเลยนะฮะ
อ๋อ ไม่เป็นไร เราให้เพื่อนได้เป็นคนเสียสละ
เราพอแล้วถ้างั้นแล้วเนี่ยกรี๊ดดังๆให้กับพวกเธออีกครั้งครับผม อ่า วันนี้นะฮะยังมีโชว์อีกนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะถึงโชว์ต่อไปเนี่ยนัทอยากที่จะใช้โอกาสนี้นะครับได้พูดอะไรสักเล็กน้อยนะฮะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อ่าเมื่อวานนี้ที่ประกาศรางวัลนะครับผมผมก็อยากจะบอกว่าคือถ้าใครเครียดอยู่อะไรอยู่เนี่ยนะฮะไม่ต้องซีเรียสเลยนะฮะเพราะว่าคือปริมาณเนี่ยไม่ใช่สำคัญแต่การที่เราเป็นที่หนึ่งได้ในใจใครสักคนเดียวผมก็พอใจแล้วนะครับ แค่นี้ผมก็ขอบคุณมากแล้วจริงๆรู้ว่าทุกคนทำเต็มที่นะแล้วผมก็เต็มที่เช่นกันหน้าที่ของผมคือสร้างความสุขให้กับทุกคนไม่ต้องการรางวัลอะไรอีกแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับ ไปพบกับโชว์ต่อไปเลยครับผม